เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลสตีเพื่อนชาวกินอมเบทุกคน วันนี้นะก็พบกับการเล่นในตัวของ M4 ใหม่กันซึ่งผมจำชื่อด่านไม่ได้นะฮะ <laughs> เอาเป็นว่ามันก็คือด่านที่มาเป็น M4 ใหม่ที่มาในธีมของธีมไออัปเดตเกี่ยวกับดวงดาวอะไออัปเดตที่เป็นด่านของเอลเดอร์กับน้องวัวนะฮะโอเค ซึ่งจุดเด่นของด่านนี้เนี่ยก็คือเป็นด่านที่สีขวางเยอะแบบเยอะมากนะฮะดังนั้นตัวที่โดดเด่นในด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นสายทำลายนะ ตัวที่ตอนนี้มาเป็น top tier เลยก็จะเป็นลุงบาร์กแต่ว่าลุงบาร์กนี่ผมเล่นแหละในคลิปนี้แต่ว่าขอเล่นแบบไอ้นี่ละกันงูปลาปลาละกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าเล่นงูปลาปลานะดังนั้นก็เลยเดี๋ยวเอาไปเล่นเป็นอีกเซตหนึ่งนะฮะส่วนอีกเซตหนึ่งที่แบบช่วงนี้มาแรงแล้วค่อนข้างแบบดูดีเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวนึงก็คือเลมอนซึ่งเลมอนเนี่ยเล่นง่ายกว่าแบบมากๆๆๆเลยนะฮะแต่ว่าแน่นอนแต้มมันก็ต่างกับลุงบาร์กเยอะนะเพราะลุงบาร์กเนี่ยปัจจุบันคือพี่แกไป 1,680 ล้านเกือบ 1,700 ล้านแล้วแต่ถ้าเป็นเลมอนเนี่ยสูงสุดปัจจุบันมันจะได้ประมาณ 1,400 ล้านเนาะก็ต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าเอาจริงนะถ้าจะต้องเลือกเล่นจริงๆเวลาที่ผมสุ่มได้ด่านนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเลมอนนะฮะเพราะว่า <laughs> มันไม่เสี่ยงเท่าตัวของลุงบาร์นั่นเองนะคือมันง่ายกว่านะฮะก็แค่เล่นแบบไม่ชนก็พอละตรงจังหวะที่ชนเนี่ยถามว่าชนได้ไหมมันชนได้ครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าชนเกินครั้งหนึ่งไปเนี่ยก็คือชนครั้งที่2เป็นต้นไปเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ได้นะเพราะว่าตัวเลมอนเนี่ยโล่ของมันเนี่ยถ้าเกิดอันนี้เผื่อใครไม่ทราบนะเลมอนเนี่ยเวลามันมีโล่อยู่เนี่ยมันจะได้ passive ติดตัวมา2อย่างนะก็คือ1เลยมันจะได้เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะเวลาที่เก็บเยลลี่ตอนมีโล่อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนจะมองข้ามก็คือมันจะได้ลดพลังงานช้าลง 5% ตอนที่มีโล่อยู่รอบตัวดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาโล่ไปแตกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเลมอนเนี่ยเลือดลดเร็วขึ้นก็จะทำให้ตุยไวขึ้นมันจะกลายเป็นว่าเราจะไปไม่ถึงขวดเลือดนะอันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้เล่นแบบเครื่องยนต์นะอันนี้เซตสมบัติเราที่เห็นว่าเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์หรือไม่ได้ใช้แบบพวกหีบ item มาเพิ่มระยะเพิ่มลูกไฟนะฮะดังนั้น แนะนำว่าอย่าเอาโล่แตกดีกว่าแต่ถามว่าโล่แตกได้ไหมโล่แตกได้ครั้งหนึ่งนะอันนี้ผมไปลองมาละโล่มันแตกได้ประมาณครั้งหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้คือผมจะเล่นแบบโล่ไม่แตกนะฮะเพราะว่าผมเน้นเอาชัวร์เนาะแล้วก็ผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องแบบเอาโล่ไปแตกตรงไหนดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าด่านนี้ก็คือไม่ได้ชินอะไรขนาดนั้นแล้วมันเป็นเอาจริงนะสายทำลายเป็นสายที่ผมไม่ชินอยู่แล้วอันนี้ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้กันนะฮะโอเคก็ตรงจังหวะเซตท้ายของเซตนี้ผัดแรกเนี่ยจะสังเกตว่าเลมอนเนี่ยพอมันพุ่งจากขวดพุ่งเนี่ยแต้มมันพุ่งมาเป็นพันล้านเลยนะคือแต้มมันเยอะมากจากการพุ่งจากขวดพุ่งนะเพราะว่าเลมอนเนี่ยพอมันพุ่งจากขวดพุ่งอ่ะมันได้เอฟเฟกต์ทำลายด้วยไงคือความสามารถของเลมอนมันเวลาวิ่งความเร็วแสงมันจะทำลายสีขวางถูกไหมล่ะดังนั้นไอเอฟเฟกต์จากขวดพุ่งที่มันเป็นเอฟเฟกต์แบบวิ่งความเร็วแสงเนี่ยเลยได้รับผลกระทบไปด้วยก็เลยทำให้เลมอนเนี่ยทำลายสีขวางจังหวะท้ายแล้วแต้มมันเด้งขึ้นมาเยอะมากตอนแรกที่ผมเห็นวันแรกๆเลยเขาใช้เครื่องยนต์กันแต่ว่าไปๆมาๆพอขวดพุ่งมาปุ๊บอะแต้มมันเด้งขึ้นมาเยอะมากนะฮะโอเคสัมผัส2ที่เอามาเล่นกับ combo เลมอนได้ดีเนี่ยก็จะมีตัวของ ตัวน้องแมงป่องนี่แหละเป็นผลัด2ที่ดีที่สุดสำหรับเซตนี้ในตอนนี้นะฮะส่วนตัวอื่นนี่ผมจำหน้าไม่ค่อยได้แล้ว เอาเป็นว่ามันน่าจะมีตัวของน้องตัวตอนนี้มันก็จะมีพ่อมดโดนัทอะไรเงี้ยพวกตัวที่เป็นแบบสายทำลายอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างมาแรงนะโอเคก็จังหวะปิดท้ายไปสำหรับตัวของแมงป่องนะแมงป่องเนี่ยตัวจังหวะท้ายก็พยายามยื้อ skill นิดนึงนะเพื่อให้ไปได้ไกลขึ้นเนาะโอเคก็จบที่ 1,371 ล้านนะฮะก็ด่านนี้แต้มจะแกว่งนิดนึงนะดังนั้นถ้าผมทำแต้มได้น้อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเซตหนึ่งกันดีกว่านะครับโอเคมาต่อกันอีกเซตหนึ่งนะฮะแถมให้เนาะก็จะเป็นเซตลุงบาร์กกันอย่างที่บอกไปว่าลุงบาร์กเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดในด่านนี้นะตอนนี้แล้วก็อย่างที่เคยพูดไปเนาะว่าลุงบาร์กเนี่ยช่วงที่มันมามันไม่โหดเพราะว่าด่านมันไม่ support เลยตัวมันก็อาจจะได้โผล่มาบ้างในเบรกในช่วงก่อนหน้านี้ถูกไหมแต่ว่าชิงถ้วยเนี่ยก็คือไม่เห็นเลยแต่พออัปเดตด่านสีดาวนี้มาปุ๊บก็คือลุงบาร์กเกิดเลยนะฮะคือหลักๆเลยเนี่ยผมต้องพูดตามตรงว่ามันทำแต้มได้เยอะมากแต่ว่าผมอะยังเล่นแบบงูปลาปลาอยู่นะก็คือเล่นเท่าที่เล่นไหวนะฮะดังนั้นถ้าเกิดเล่นไม่ถูกใจหรือว่าแต้มน้อยแบบมากๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะอันนี้คือเน้นแบบเอาคลิปล้วนๆเลยเพราะว่าขี้เกียจอัดหลายรอบแล้วแล้วผมก็นั่นแหละช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะฮะก็เลยอะตามมีตามเกิดละกันถือว่าเป็นการมารีวิวด่าน4ดาวตามที่เราเคยทำไว้ตลอดแต่ว่าด่าน4ดาวเนี่ยผมก็คงทำคลิปแค่คลิปนี้คลิปเดียวนั่นแหละนะฮะแล้วก็คงไม่ทำอีกแล้วนะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่พูดไปคือผมไม่ถนัดสายทำลายจริงๆนะสายทำลายเป็นสายที่ผมแขยงที่สุดละในการเล่นเกมนี้นะบอกว่ามันค่อนข้างแต้มแกว่งง่ายอะแล้วก็บวกกับคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วไงพอเป็นคนไม่ค่อยแม่นขนาดเล่นสายเยลลี่เรายังแต้มแกว่ง10ล้านเลยนับอะไรกับภาษาสายทำลายชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งขึ้นมาประมาณเกือบล้านอะไรเงี้ยสมมุติพลาด10ชิ้นก็9ล้านละ <laughs> 9ล้าน10ล้านแล้วดังนั้นก็นั่นแหละนะละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะโอเคก็ลุงบาร์กที่มันโหดในด่านนี้ด้วยเหตุผลอีกอย่างคือตอนนี้ลุงบาร์กมันเป็นตัวที่มันค่อนข้างจะเล็งทำลายได้ด้วยตัวเองไง มันก็เลยแบบทำให้ตัวมันทำแต้มได้เยอะนอกจากเบสแต้มมันเยอะกว่าเพื่อนแล้วอะมันเป็นตัวที่เล็งทำลายเองได้ด้วยก็เลยทำให้ตอนนี้ลุงบาร์กมาแรงมากก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ก็แต้มเนี่ยเกือบ 1,700 ล้านนะสูงสุดตอนนี้ก็ 1,680 ล้านอย่างที่บอกนะแต่นั่นแหละมันต้องเล่นแบบเป๊ะมากๆเลยนะฮะผัด2ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของโดนัทกันนะซึ่งผมก็จะใช้ให้ดูนี่แหละแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือผมก็ตอนนี้ยังค่อนข้างแบบไปทางงมๆนิดนึงนะฮะไม่นิดนึงอ่ะก็งมเลยแหละ <laughs> ก็พยายามจะเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันคือเอาจริงนะคลิปนี้ผมแค่พยายามเล่นให้มันไม่ชนเล่นให้มัน perfect ผมก็พอใจแล้วนะเพราะว่าผมพูดตามตรงเลยว่าด่านนี้เนี่ยช่วงด่านท้ายๆยากมากนะด่านท้ายอ่ะยากนะฮะเพราะว่ามันมีสีขวางแบบมันมีจุด hitbox แปลกๆค่อนข้างเยอะนะคือมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบมันจะชอบวางแง่งมาไว้อะไรเงี้ยแล้วเราแบบชนโอกาสชนมันสูงมากผมก็เลยแบบไม่ชินจริงๆนะด่านนี้เนี่ยด่านท้ายมันเป็นด่านธีมเอลเดอร์เนี่ยอันเนี้ยคือแบบไม่ชินเลยนะฮะตรงจังหวะท้ายเนี่ยก็พยายามยื้อ skill ให้ไปได้ไกลนิดนึงนะก็ อย่างที่บอกไปว่าอันนี้ก็คือผมไม่ได้เล่นดีเท่าไหร่นะแต่ว่าขนาดเล่นไม่ดีก็เกินพันล้านนะผัดแรก 1,100 ล้าน แต่ว่าถ้าเล่นดีเนี่ยผัดแรกแบบไปเกิน 1,200 เกือบ 1,300 ได้เลยนะส่วนผัด2เนี่ยแต้มดีไม่ดีขึ้นอยู่กับจังหวะของการเสกตัวของเยลลี่โดนัทนะก็ขึ้นอยู่กับจุดตายลุงบาร์กด้วย ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจุดตายลุงบาร์กที่ผมได้มาเนี่ยมันโอเคไหมหรืออะไรยังไงหรือไกลไปหรือเปล่าหรือสั้นไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็ยังงมๆอยู่นะแต่ว่าก็คือด่านมันอัปเดตมาตั้งแต่ช่วงไอ้วันที่ไอ้นี่แล้วไงช่วงประมาณวันที่ 14 15 แล้วไงแล้วทีเนี้ยคือด้วยความที่ผมก็แบบช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับด่านนี้เลยทั้งที่มันอัปเดตมาสักพักแล้วก็เลยอ่ะถือว่าได้มาทำคลิปละกันเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่จริงๆนะฮะก็เลยนั่นแหละเนาะคลิปนี้ก็เลยอาจจะแบบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่อยากรอดู M4 นะฮะแต่นั่นแหละก็อาจจะผิดหวังกันนะเพราะว่าเล่นก็ออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปว่าขอแค่ให้มันวิ่ง perfect ก็พอผมก็พอใจแล้วนะอ่ะก็จบที่ 1,482 ล้านนี่ขนาดผมเล่นมั่วนะเนี่ยแต้มมันยังค่อนข้าง peak เลยอย่างที่บอกนะคือถ้าเกิดเล่นสุดๆอย่างที่บอกไปว่ามัน 1,680 ได้เลยนะก็หายไป200 ล้านนะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายนิดนึงสำหรับตัวของด่าน M4 กันดีกว่านะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการเล่นด่าน M4 ไหมเนาะมันชื่อด่านอะไรนะ ความทรงจำแห่งดวงดาวและจันทรานะฮะผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าด่านสีดาวเขาชอบตั้งชื่อแนวนี้มาจังเลยนะแบบตั้งชื่อแบบพารณาเว่นเวอร์ยาวๆนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปปิดท้ายกันอย่างที่บอกเนาะก็ตอนนี้เนี่ยเซตที่ดีที่สุดก็คือเป็นเซตของลุงบาร์กนะก็ทำอย่างที่บอกทำได้เกิน 1,687 ล้านนะแต่อันนั้นก็คือผมก็เล่นแบบงูปลาเล่นเท่าที่ไหวนะส่วนเซตที่รองลงมาก็จะเป็นตัวของเลมอนที่ตอนนี้ก็ไป 1,423 ล้านแล้วนะส่วนเซตที่รองลงมาอีกก็จะมีพวกอะโวคาโดพ่อมดมีช็อกโกบาร์อัศวินนะพวกตัวที่เป็นสายทำลายหมดเลยส่วนผัด2ก็เน้นทำลายไม่ว่าจะเป็นสาวเจ้าป่าป๊อปคอร์นดาร์กช็อกลุงบาร์กอะโวคาโดน้องโดนัทแมงป่องอะไรเงี้ยพวกตัวที่เป็นแบบเน้น support ในเรื่องการทำลายเนี่ยตัวพวกนี้ก็คือมาหมดนะฮะส่วนถามว่าตัวธรรมดาเล่นได้ไหมผมก็ไปลองมาผมไปลองเซตน้องดรีมมาแล้วก็ใช้แบบผัด2ลำไยอะไรเงี้ยเพราะว่าด่านมันอย่างที่เคยพูดไปว่าด่าน4ดาวอะโครงสร้างการวางขวดเลือดมันจะไม่เหมือนกับด่านปกติเนาะซึ่งก็ไปลองน้องดีมมาน้องดีมก็ได้ประมาณ 1,100 ล้านอะไรเงี้ยก็ถือว่าห่างกับพวกเซตพวกนี้มาค่อนข้างเยอะนะฮะดังนั้นถ้าจะเล่นด่านนี้ก็นั่นแหละผมจะแนะนำเลมอนสุดนะเพราะว่าค่อนข้างจะเสถียรสุดแล้วในบรรดาเซตที่ผมลองมานะฮะส่วนถ้าเกิดใครแบบไหวก็ไปกับลุงบาร์กก็ได้นะแต่นั่นแหละต้องฝึกค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะซึ่งเอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าเหมือนคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับด่าน4ดาวรอบนี้เท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนคนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่นะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย